ขยับไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะสองสาวตบกันสนั่นลั่นสถานีรถไฟหัวหินฮะฝรั่งแบบกำลังจะฟินฟินบ้านเราประเทศไทยตกใจโอ้โหสาวไทยทำไมมันแรงขนาดนี้
ทำไมมึงทำไมมึงทำไมกูไปโรงพักโรงพักไป เฮ้ย โอ้ยถ่ายรูปเป็นพยานด้วย ถ่ายรูปเป็นพยานด้วยโอ้ย ถ่ายรูปเป็นพยานด้วยถ่ายรูปเป็นพยานด้วย ถ่ายรูปเป็นพยานด้วย นอนนะนอน ไป ไปช่วยเป็นพยานตำรวจเลยนะ police ไปช่วยเป็นพยาน police ด้วยนะ ช่วยเป็นพยาน police ด้วยนะ
Why you don't help her?
You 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 photo ไหม
Yeah, I make movie, movie.
You photo เลย you photo
I movie, make movie.
โอเค
คู่กรณีฟาดกันอยู่ผู้หญิงไทยแต่คนที่ถ่ายไว้เนี่ยเออฝรั่งนะฮะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับตบกันต่อหน้าฝรั่งเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสถานีรถไฟหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นานขนาดไหนมวยยกหนึ่งสามนาทีล้วนเลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ตกใจเฮ้ยมีผู้ชายนี่มีรปภอยู่ใกล้ทำไมไม่ห้ามอ่ะเอาไม่อยู่ความร้อนระอุมันเกิดขึ้นจริงๆป้าติ๋มป้าติ๋มรุ่งสกุลเนี่ยแกเป็นวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นแกบอกอยู่ในเหตุการณ์เต็มสองลูกตาเกิดอะไรคนขับสองแถวย่านเนี้ยชื่อว่าพี่ส้มส้มเนี่ยเขาไม่ยอมไม่ยอมให้
ค่ะ เออ ๆ
แกร็บแกร็บก็คือเรียกรถผ่านระบบแอปพลิเคชันนะนะไม่ยอมให้แกร็บมารับผู้โดยสารย่านนี้ก็เลยมีปากเสียงกันพอมีปากเสียงกันคราวนี้ก็ตบกันตบกันสนั่นหวั่นไหวตบยังไงคือตอนแรกนักข่าวยังไม่ได้เห็นคลิปตบยังไงป้าติ๋มเลยจำลองเหตุการณ์ให้ดูว่าตบกันยังไงยกรองเท้าขว้างกันยังไงฟาดกันยังไงป้าติ๋มสาธิต
โอ้โฮ ดีนะว่าสาธิตห่างกันหน่อยอะ
นี่ไม่เหมือนจริงนะ
โอ้
นี่เหมือนจริงแค่ครึ่งเดียวนะถ้าเอาแบบเหมือนจริงเต็มๆเลยนุชพี่นุชนี่รับรองหัวเบิดแน่
ค่ะ โอ๊ย อุ๊ยแล้วป้าแก inner ได้นะ
ก็เห็นมา
เออจำได้เลยอะ
เพราะฉะนั้นอธิบายตามหลักฐานที่เห็นมาสองลูกตาแล้วเมื่อสักครู่นี้ชุดฟ้าฟ้าพี่รปภธวัชชัยบุญจันทร์อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอรปภของสถานีรถไฟหัวหินใช่ครับพี่ผมอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วพี่ไม่ห้ามห้ามไม่ไหวอะทำไมห้ามไม่ไหวเออผมเป็นโรคหัวใจ
อืม
อืม
แค่นี้เหรอผมเป็นโรคหัวใจและที่สำคัญวันที่ผมทำงานคือวันที่เกิดเหตุเนี่ยนั่นคือการทำงานวันแรกของผมเลยโดนเจิมด้วยสองผู้หญิงมาตบกันข้างสถานีรถไฟเดี๋ยวฟังจากธวัชชัย
ทำงานวันแรกเนี่ย ผมก็ ครับ เจอปัญหาเลยครับ แล้วก็ให้ผมไปจับแต่เนื้อต้องตัวผู้หญิงก็ไม่ได้อีก ผมก็ผิดอีก ถ้าเป็นผู้ชายผมก็ได้ห้ามได้ครับ แต่นี่เป็นผู้หญิงครับ ผมก็บอกว่าตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วให้ออกไป แต่เขาก็ออกไปแล้ว แล้วก็อ้อมกลับมาตีกันนี่ครับ สองสามรอบ
คือใช้มุกเวลาคนตีกันนะตำรวจมาตำรวจมา
เออ ๆ ได้ผลไหม?
อ๋อไม่ได้ผลเขายังตบกันอยู่แต่เขาเหนื่อยเองอ่ะสามนาทีเขาจึงเลิกกันไปเองเพราะฉะนั้นไอการที่ตะโกนของพี่ธวัชชัยไม่ได้ผลนะฮะไปสอบถามหน่อยว่าทำไมถึงต้องบรรเลงกันร้อนระอุขนาดนี้ถามพี่ส้มอ่ะพี่ส้มคนเปิดอ่ะไอตัวเปิดอ่ะพี่ส้มคือคนขับรถสองแถวย่านนี้ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเกิดอะไรขึ้นพี่ส้มบอกก่อนที่จะอธิบายดูหน้าก่อนทำไมหน้าพี่อ่ะโดนแฟ้มขว้างมามีทั้งแฟ้มขว้างสันแฟ
อ๋อ
สันสันแฟ้ม
โอ๊ย
เออ
หนักนะนั่นน่ะ
โอ้โฮ
ที่แก้มใต้ตาที่คางที่หน้าเฮ้ยพี่ถ้าผมเห็นพี่รัวใส่เขานะอ๋อโดนด้วยเหมือนกันโดนหนักเหมือนกันฮะงานนี้เอาละพี่ผิดทำไมพี่ผิดพี่ตัวเปิด
ค่ะ อืม
พี่ตัวเปิดพี่ยอมรับผิดแต่ฝั่งนั้นเนี่ยก็อำมหิตเหมือนกันที่มารับผู้โดยสารย่านนี้โดยไม่มีความเกรงใจเจ้าถิ่นเขาจะทำมาหากินนี่สถานีรถไฟหัวหินปมเจ้าถิ่นทำมาหากินไม่ได้ก็เลยเกิดความร้อนระอุกันแบบนี้ครับฟังจากพี่ส้ม
เพราะว่าเดินเข้าไปบอกเขาว่า ลูกค้าเยอะนะแล้วตรงนี้เออมีคิวเปลี่ยนรถก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เขาไม่ยอม
อืม อืม
เขาก็ไม่ยอมแล้วเขาก็
อืม
เอาเอาแฟ้มฟาง
อืมมันเลยทำให้เราแบบบันดาลโทสะเข้าไปเลยเห็นบอกมีรองเท้าปาด้วยอันนี้คือ
ใช่ ใช่ เขาเอารองเท้าปาค่ะ
อืมปาเราก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคตรงนี้พี่อยากจะสะท้อนปัญหาเรื่อง Grab กับวินยังไงบ้าง
ก็ ถอยคนคนละก้าวเราเรา
ก็ถอยคนละก้าวแต่ตอนนี้ต้องถอยหลายก้าวแล้วเพราะว่าซัดกันอย่างรุนแรงนะฮะส่วนคุณพาคุณพาก็คือคนขับแกร็บเมื่อสักครู่นี้คุณพาบอกว่าทำไงได้ก็ทำให้บริการรถผ่านแอปพลิเคชันลูกค้าอยากจะให้ไปรับตรงไหนก็ต้องไปแล้วลูกค้าอยากให้รับตรงนี้เพราะเขาลงมาตรงนี้พอดีอ่ะก็เอารถกำลังขนข้าวขนของขึ้นระหว่างกำลังขนข้าวขนของกระเป๋าใบเนี่ยใบรองสุดท้ายกำลังจะขึ้นอยู่ท้ายรถอยู่แล้ว
อืม
อืม
อยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้มาแบบมาด่าก่อนพอมาด่าก่อนก็ด่ากลับพอด่ากลับไอ้นั่นซัดเลยก็คือส้มอ่ะนะซัดใส่พี่พาเลยพี่พาบอกฉันไม่ยอมหรอกเพราะฉะนั้นทำมาหากินเหมือนกันก็เลยซัดกลับไปนะครับแต่ว่างานนี้เนี่ยยืนกรานว่าจะขอต่อสู้ขอต่อสู้เพราะว่าทำมาหากินอย่างสุจริตนะครับซึ่งเบื้องต้นเจ้าที่เห็นคลิปดังกล่าวนี้แล้วเดี๋ยวจะเชิญสองคนทั้งส้มทั้งพาเนี่ยมาสอบปากคำต่อไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอทัศนะท่านผู้ชม
อืม อืม
มีใครไม่เคยเรียกบริการรถผ่านแอปพลิเคชันบ้างไหม
โอ้โฮ
หรือมีคนแบบฉันใจรักเหลือเกินเดินออกไปไปโบกควับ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 ฉันอนุรักษ์นิยมแบบนั้น
ไม่ ดิฉันไม่ใช่แบบนั้น
เออ
ผมไม่เคยมาเป็นหลายปีแล้ว
เรียกตลอด
ใช่
เรียกตลอด
เลย
และ และที่ไปโบกข้างทาง คือบางครั้งภาวะแบบจำยอมเอ่อจำใจ
จำเป็น จำเป็นจริงๆต้องทำแบบนั้นขอทัศนะท่านผู้ชมฮะระบบเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันท่านว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
คือมันมีอยู่แล้วนะแต่ควรทำถูกกฎหมายสักทีได้
ครับ
ควรที่มันถูกได้แล้ว
ไหม
เออ
ต่างชาติบ้านนู้นบ้านนี้เขาทำถูกกฎหมายแล้ว แต่บางคนบอกเฮ้ยถ้าทำถูกกฎหมายเมื่อไหร่เนี่ยคนที่เขาทำมาหากินเนี่ยรถสองแถวรถแท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์
ก็แบ่งอาชีพกันไม่ได้เหรอคะ
ตายเหมือนกัน
อื
ได้ไหมแบ่งกันได้ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
ม
ก็ต้องข้อกฎหมายให้ชัดเจนก่อน
อืม
ก็
นะฮะ
คือเดี๋ยวนี้เขาก็อยู่ทั้ง สอง ระบบเลยนะ คือประจำวินด้วยแล้วก็อยู่ใน
ใช่เออเออ
ค่ะ
แอปพลิเคชันด้วย
นี่กำลังกำลังนึกภาพว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างร้านสะดวกซื้อเขายังมีอาหารตามสั่งไหมคะตามสั่งไม่เห็นโวยเลย
บางท่าน มีโชห่วยมีร้านมีแอร์
เออ
เออมีเบเกอรี่ขายร้านเบเกอรี่เขาก็ยังขายได้ออกมาปกติอืม
ก็มีได้เหมือนกัน นะฮะแต่วันนี้มันยังคาราคาสั่งว่ามันจะถูกกฎหมายหรือเปล่าถ้าไม่ถูกกฎหมายอย่างเป็นทางการเอาแล้วไปรับได้ยังไงเพราะฉะนั้นแสดงทัศนะผ่าน
อืม
สามสี่ เอช ดี Application ได้ครับ
ค่ะเข้าไปตอบกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะ